สวัสดีครับวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลกับ soccer เก้าเก้า ครับไปดูตัวเต็งประจำวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด กันยายน ในรายการยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับระหว่างเซอร์เบียเปิดบ้านพบกับฮังการีครับตอนนี้ลงแข่งขันกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราก่อนจะไปรับชมเนื้อหาในวันนี้กันขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ผมและก็ทีมงานทำคลิปต่อไปด้วยละกันก่อนอื่นครับเราไปดูสถิติสามนัดที่เคยเจอกันนะครับตอนนี้ผลัดกันแพ้ชนะและก็เสมอไปหนึ่งนัดล่าสุดฮังการีครับเปิดบ้านแพ้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งไปดูฝั่งเจ้าบ้านครับตอนนี้ห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการชนะสี่เสมอหนึ่งนัดล่าสุดก็ไปเสมอกับบัลแกเรียมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเอาไปดูฝั่งเจ้าบ้านนะครับดาแกนสตอยโควิชครับเฮดโค้ชทัพของเซอร์เบียนะครับพร้อมกลับมาใช้งานอเล็กซานดรามิโตวิชครับหัวงอกตัวเก่านะครับมาอยู่ในชื่อของสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งหลังพาช่วยทีมในครั้งล่าสุดนะครับส่วนแดนกลางนะครับยังคงวางมาโกกุยสครับลงเป็นตัวชูโรงกับระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยจะมีดูซานชาดิสกับเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชครับคอยปั่นเกมให้ทางอเล็กซานดรามิโตวิชล้นสกอร์ส่งผลให้ดูซานวลาวิชครับจากยูเว่เนี่ยต้องหลุดเป็นสำรองไปก่อนในนัดนี้นะครับเอาไปดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับตอนนี้ห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการนะครับชนะสี่เสมอหนึ่งนัดเหมือนกันล่าสุดนะครับเปิดบ้านชนะกับลิทัวเนียไปสองประตูต่อศูนย์สำหรับฝั่งทีมเยือนนะครับมาโกโรซี่กับเฮดโค้ชของจ่าฝูงฮังการีมีแผนปรับทัพเล็กน้อยครับเนื่องจากจะไร้เงาเอนเดบอสกาครับแนวรับกับดาเนียลชากดายครับกองกลางในเกมนี้ส่วนแกนหลักที่เหลือนะครับถือว่าพร้อมออกสตาร์ทกันทั่วหน้าเลยโดยจะมีเดนิสดิบูสครับพร้อมลงเฝ้าเสาและก็วางอดัมลังเบลลี่ออบานกับอาติล่าสไลนะครับสตาร์ทแผงหลังในระบบ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง นั่นเองส่วนทีเด็ดแนวรุกนะครับเชื่อว่าจะใส่ชื่อของโดมินิกโซบอสไลครับที่โดดเด่นกับทางลิเวอร์พูลวางบานาบัสวาก้ายืนเป็นหน้าเป้านั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้ครับต้องบอกว่าเซอร์เบียเนี่ยมีคิวเปิดบ้านรับมือกับฮังการีนะครับซึ่งก่อนลงสนามทั้งคู่มีแต้มเท่ากันที่เจ็ดคะแนนนะหลังผ่านไปแล้วสามนัดในกลุ่ม J ซึ่งมองภาพรวมนะครับยอมรับว่าเซอร์เบียถือความได้เปรียบแน่นอนจากการลงเล่นในบ้านนะครับแถมการเจอกันนัดล่าสุดก็เป็นทางเซอร์เบียนะที่เป็นฝ่ายชนะมาด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ แต่อย่างไรก็ดีนะครับการเจอกันครั้งนี้เชื่อว่าฮังการีเองเนี่ยก็มีของและก็อันตรายพอตัวเหมือนกันนะครับจากผลงานตลอดช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอีกทั้งทีเด็ดแนวรุกจากโดมินิกโซบอสไลน์นะครับถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะครับน่าจะสร้างความแตกต่างได้กับเรทราคาที่ลุ้นง่ายแบบนี้เนี่ยเห็นทีต้องวัดบนรองสักหน่อยเลยครับคาราสกอร์ตัวนี้จบที่ทั้งคู่เสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับวิเคราะห์ฟุตบอล soccer เก้าเก้า ในวันนี้ครับ หากท่านไหนครับต้องการอยากจะรับทีเด็ดเพิ่มเติมหรือว่าต้องการเข้ากลุ่มกับทางเรานะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาได้ครับ แอท ซ็อกเกอร์ หนึ่ง นะครับ อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับ หรือไม่ก็จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ